ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแกะคุณสมบัติของเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ Roborock QR 798 ที่มีรีวิว 5 star และมียอดขายบน Lazada กว่า 242 เครื่อง ถ้าใครอยากรู้แล้วว่าเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็ไปรับชมกันได้เลย เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ไร้สาย มีทั้งสีขาวและสีดำให้เพื่อนๆได้เลือกให้เข้ากับบ้านตนเอง ตัวเครื่องขนาดอยู่ที่ 50 คูณ 50 เซนติเมตร ถังเก็บฝุ่นมีความจุอยู่ที่ 1.9 ลิตร สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 30 ถึง 59 นาที ขึ้นอยู่กับโหมดที่ใช้งาน มีแรงดูดสุดทรงพลังถึง 10,000 PA ตอบโจทย์ได้ทุกพื้นผิว หุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นนี้ อัปเกรดยกม็อบถูพื้นขึ้นอัตโนมัติ สูงสุดถึง 10 มิลลิเมตร เมื่อดูดฝุ่นบนพรม และยกลงเมื่อทำความสะอาดบนพื้นแข็ง ตัวเครื่องมีม็อบถูพื้นคู่ที่หมุนด้วยความเร็ว 200 รอบต่อนาที พร้อมแรงกดที่สม่ำเสมอ แถมมีแปรงปัดหลักแบบยางที่เพิ่มความทนทาน และลดการพันของเส้นผมหรือเส้นขน ไม่ว่าจะขนเยอะขนาดไหนก็เอาอยู่แน่นอน มีโปรแกรมแนะนำพื้นที่ห้ามเข้าอย่างชาญฉลาดอย่าง Go No Zone สามารถปรับแต่งโปรแกรมทำความสะอาดให้เหมาะสมตามประเภทของห้องของคุณได้ และนอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าการทำงานอื่นๆ ได้ผ่านแอปพลิเคชันของ Roborock ตัวเครื่องสามารถรองรับแผนที่สูงสุดถึง 4 ชั้น สามารถจดจำแผนที่ชั้นต่างๆ ในบ้านของคุณได้แบบอัตโนมัติ เพียงแค่วางหุ่นยนต์ลงบนบริเวณนั้น ตัวเครื่องมาพร้อมกับ dock แท่นวางอัจฉริยะ โดยตัว dock เนี่ยจะเป็นแบบ multifunction สามารถทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำให้กับหุ่นยนต์แบบอัตโนมัติ สามารถกักเก็บฝุ่นอัตโนมัติได้นานถึง 7 สัปดาห์ มีโปรแกรมอบแห้งด้วยระบบเป่าลมอุณหภูมิห้องอัตโนมัติ ม็อบถูพื้น และแท่นชาร์จ สะอาด ไร้กลิ่นอับ แท่นซักม็อบถูพื้นสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ หมดปัญหาสิ่งสกปรกตกค้าง และนอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีเทคโนโลยีชาร์จเร็ว และ Off Peak สามารถชาร์จได้เร็วขึ้นถึง 30% และด้วยการรองรับการชาร์จแบบ Off Peak เนี่ยจะทำให้ช่วยประหยัดค่าไฟได้มากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องมีระบบเป่าแห้งแบบอัตโนมัติในอุณหภูมิห้อง และยังสามารถปรับระดับน้ำได้ถึง 30 ระดับ โดยสามารถตั้งค่าได้ผ่านแอปพลิเคชัน หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะของ Roborock QR 798 รุ่นนี้ ราคาเพียง 19,499 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันมาแบบจัดเต็มสุดๆ และถ้าใครสนใจหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ Roborock รุ่นนี้ อยากจะสั่งซื้อหรืออยากจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย